โสดต้องใช้อะไรครับ
ผมโสดต้องใช้ใจไงครับ
เอ้ย
ใช้ใจหา
เก่งมาก
จะหาเจอหรือเปล่านี่ไม่รู้แล้วแต่ดวงคน
แล้วคุณออฟเจอยังคะ
เจอแล้ว
เอ้ย
ต้องดูกันต่อไปครับเรื่องนี้ยังพูดกันไม่ได้
ใจมันหายสงสัยไปอยู่ที่เธอหรือเปล่า
ใจมัน หายสงสัยที่อยู่ที่เธอ ก็ใจมันหายก็วันที่ฉันได้พบเธอ หรือว่าเธอขโมยหัวใจของฉันไปหรือเปล่าใจอยู่ที่เธอก็ไม่เป็นไรช่วยเก็บไว้ไม่ทวงฉันไม่เอาคืน ไม่รู้ทำไมฉันนอนไม่หลับนิ้วฉันเอาแต่ไถโทรศัพท์เลื่อนไปงั้นงั้นจนมาสะรักตอนที่เจอรูปเธอ หรือเพราะว่ามี something ใช่ไหมทำไมฉันต้องรู้สึกหวั่นไหวทุกครั้งที่เห็นเธอ ฉันนั้นไม่ได้มี AirTag ได้ตั้งไว้ที่ตรงหัวใจแต่พอจะรู้ว่าใจฉันลอยไป
ถ้าพูดถึงสเปคที่ชอบเนี่ย อันดับแรกเลยนะครับก็ต้อง น่ารักก่อนคือชอบคนน่ารัก
น่ารักสุดๆน่ารักสุด
ๆนิสัยดีด้วยแบบเข้าได้กับทุกคนอะไรแบบนี้
ใช่ไหมหนูมา GMMTV ครั้งแรกเนี่ยหนูเจอใครเป็นคนแรก
เจอพี่กันครับ
พี่กันอรรถพันธ์เหรอลูก
ใช่ครับ
ผมคิดว่าเขารุ่นเดียวกับผม
ใช่คิดว่าเป็นเพื่อนกันเลย
ถ้าชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ